สำนักงานกศน.จังหวัดตรัง โดยการบริหารงานของนางนภาจิโรภาส ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดตรัง และผู้บริหารกศน.อำเภอในสังกัดทั้ง สิบ แห่ง ได้นำนโยบายสู่การปฏิบัติปรับเปลี่ยนแนวคิดครั้งใหญ่ ที่สอดคล้องและเชื่อมโยงกับการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยการปรับหลักสูตร เพิ่มความยืดหยุ่นของโครงสร้าง เวลาเรียนรู้ และความหลากหลายของรูปแบบให้สอดคล้องกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ดำเนินการ ดังนี้ ด้านการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนึ่ง สำรวจนักศึกษาที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีน สร้างความรู้ ความเข้าใจ การป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า มาตรการ หก หลัก D M H T T A สอง การดำเนินการให้บุคลากรและนักศึกษากศน.ได้รับการฉีดวัคซีนเพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ สาม การพัฒนาการสอนแบบผสมผสานและแบบออนไลน์ โดยการจัดให้มีห้องถ่ายทอดสดการสอนออนไลน์ โดยใช้ Google Meet Zoom Microsoft Teams Line Meeting Facebook Live และห้องเรียนกลับด้าน สี่ การพัฒนาความรู้ให้ครูผู้สอนอย่างต่อเนื่อง เช่น การออกแบบรูปแบบการเรียนการสอนใน สี่ รูปแบบ คือ On-site On-hand ออนไลน์ และ On Air ด้านการดำเนินงานตามนโยบายการเข้าถึงทางการศึกษาสำหรับคนพิการและผู้ด้อยโอกาสประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานกศน.จังหวัดตรัง ให้ความสำคัญกับการศึกษานอกระบบสำหรับคนพิการ โดยมีนโยบายการเพิ่มโอกาสเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพของกลุ่มผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษา และผู้เรียนที่มีความจำเป็นเป็นพิเศษ ซึ่งที่ผ่านมาสำนักงานกศน.จังหวัดตรัง ได้ขับเคลื่อนนโยบายด้านการศึกษานอกระบบสำหรับคนพิการ ภายใต้แนวคิดการศึกษาไทยหัวใจนำทาง ในภารกิจหลักเร่งด่วน Quick Win ได้แก่ หนึ่ง การปักหมุดค้นหาเด็กพิการที่ตกหล่นอยู่ในพื้นที่ต่างๆ นำเข้าสู่ระบบคัดกรอง สอง สนับสนุนสิ่งอำนวยความสะดวก สื่อ บริการและความช่วยเหลืออื่นใดทางการศึกษา สาม สนับสนุนการดำเนินงาน ศูนย์การเรียนสำหรับเด็กในโรงพยาบาล สี่ การสร้างและส่งต่อแรงบันดาลใจแก่นักศึกษาคนพิการที่เข้ามาอยู่ในระบบกศน.ให้ถูกบ่มเพาะด้วยความรักและแรงบันดาลใจของครูทำให้เด็กก้าวข้ามคำว่าพิการหรือด้อยโอกาสจนประสบความสำเร็จรวมถึงเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่กำลังท้อแท้หรือมีความยากลำบากในชีวิต สำนักงานกศน.จังหวัดตรังได้นำนโยบายไปปฏิบัติอย่างเข้มแข็งจนเกิดผลสัมฤทธิ์ในการสร้างโอกาสอย่างเท่าเทียมยกระดับคุณภาพการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยให้กว้างขวางทั่วถึงมีคุณภาพตอบสนองความต้องการของผู้เรียนสามารถนำความรู้ไปใช้ในการเรียนรู้การพัฒนาตนเองและการมีพื้นฐานอาชีพตามความสนใจและความถนัดตอบโจทย์วิถีชีวิตยุคใหม่